ผมไม่ได้สนใจหรอกครับผมสนใจความรู้สึกผมกับน้องๆผมที่ผ่านมากับอนาคตถ้าไอ้บอลโดนแบนไปเนี่ยผมยอมปุ๊บแล้วคราวต่อไปผมต้องยอมเหรอก็ผมถึงบอกไง
คุณรู้บอกว่าจะเอาแบบนี้จริงๆหรอมัน
ก็ใช่ไงก็ผมถึงถามจ้าแบบนี้จริงๆอะแล้วถ้าเกิดผมส่งไปบ้างอะเหมือนเหตุการณ์เหมือนไอ้บอลเลยอะคุณแบนด้วยนะแต่ถ้าคุณไม่แบนอะคุณรู้มือ
ซ้ายมี 3 คนนะครับ ฝากให้โรนัลโดก่อน แล้วต่อไปถึงซาดิโอมาเน่ มาเน่คืนกลับมาโรนัลโดขวาลูกนี้ซัดมันเลยครับติดบล็อก
ฟีฟ่าปะมาดิไอ้สัตว์
ประกบห่างกันจริงๆครับเกมรับของเอาไอแล้วจะสวนครับมีจังหวะแท็กกันล้มมุกสิไม่ว่าอะไรนะครับเป็นลูกได้เปรียบเอาครับขึ้นมาออกทางซ้ายโซเฟียลาฮิมีตัดเข้ามาสวยมากแต่ว่าโดนสกิดผู้ตัดสินไม่ว่าครับ เป็นซีมากองก็ไปสกิด ครับซ้ายมี3คน
อุ้ยมึงแท็กอะไรมา
มึงไม่ต้องเอาของอะไรให้กูนะอยากทำดู
ได้เนี่ยผมไปตีคนมาได้บวก5กับ Apple Enchant 50 ลูกอะ
ดูฉี่แป๊บ
ได้กี่ลูกนะ
50
แอปเปิลสีอะไร
สีแบบสีทองเคลือบอะเฮียแบบ ที่ว่ามันแร่ๆอะ
เป็นสีเวทมนต์ใช่ไหม
ใช่ใช่ได้มา50แล้วก็ดาบบวก5
แอปเปิลได้ใช้ไหมล่ะไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร
เฮียจะเอาไหมล่ะเดี๋ยว คนละครึ่งเฮียมีอยู่50
ผมไม่ได้ขอนะน้องมันเอามาให้นะ ผมไม่ได้ขอนะ
แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้แฟร์ครับเอาตรงสำหรับผมมันไม่ได้แฟร์กับพวกผมเท่าไหร่
อ่า
เอ้ยแดนนี่ครับ
ครับ
เอยจะถ้าจะยุบแก๊งนี่ต้องทำไงบ้างครับ
โอ้โหมีเรื่องอะไรครับ
อ๋อมัน
TC เพิ่งมีปัญหาใหญ่เลยครับ
ผมจะเลิกเล่นกันแล้วครับมันผมโดนกดอะไรไม่รู้ครับไร้สาระ
โอ้โหจริงเหรอ
คือเหตุการณ์มันคืออย่างนี้ครับที่น้องผมโดนใบแดงเนี่ยคือ
ให้รู้มาทางนี้นะครับ มาฟังด้วย
โดนใบแดงคือน้องผมอะมันไปเล่นกิจกรรมไปกับผู้หญิงนี่แหละ
ครับ
ไปเล่นซ่อมไฟครับ ไปกับผู้หญิงสี่คนสามคนหรือสองคนผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจแต่คือเจ้าตัวเนี่ยคือซิลล่าไอบอลอะซิลล่า
ครับ ครับ
ไปเล่นกิจกรรมแล้วทีเนี้ยมันก็แบบมันก็ไปเล่นด้วยกันจะไปคันเดียวกันนะแล้วก็ลงรถไปเล่นซ่อมไฟกัน ไอบอลเนี่ย
ครับผม
ไอบอลเนี่ยน่าจะใส่ชุด UF เพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันมี UF 3คนไงแล้วไอบอลก็ไปเติมเป็นสี่แต่ว่ามากับผู้หญิงนะ
ครับ
ผู้หญิงเขาก็ไปเล่นกับตี้เขาอะไอบอลก็ไปตี้ UF ไอบอลก็ใช้สนับอะไล่ต่อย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 ไปต่อยมาแล้วก็เหมือนแบบ
ครับผม
พันนึงก็เหมือนโดนอัดคลิปแบบโดนแจ้งว่าไอบอลเนี่ยเป็นพันธมิตร กับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโดนปรับ20
อืม
ล้านใบส้มอะไรเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจว่าจะโดนพันธมิตรได้ยังไงเพราะว่าในเมื่อสุดท้ายแล้ว ไอบอลน้องผมมันก็ฆ่าผู้หญิงเหมือนกัน
ครับ
เขาให้เหตุผลมาว่า ไปด้วยกันไม่ว่าจะกรณีไหนก็ช่างไปด้วยกันก็ถือว่าพันธมิตรอันนี้งงปะ
อืมแล้วตอนแรกคือมันไม่มีกฎเรื่องพันธมิตรอันนี้เขาเพิ่งเอาเข้ามาเหรอครับเรื่องกฎพันธมิตร
อันนี้ไม่แน่ใจอ่ะผมไม่แน่ใจอ่ะมันไร้สาระผมไม่ได้สนใจเลยผมดูที่เจตนาเลย
เพราะอันเนี้ยผมมามั่นใจว่าเรื่องกฎพันธมิตรของประเทศนะครับเขาเอาออกไปตอน
เพิ่งเอากลับมาใช้ค่ะ
C9 มีอะเอากลับมาใช้ตอนไหนแล้วครับ
สักพักแล้วค่ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
ตอนไหนครับ แล้วผมถามหน่อยว่ามันจะพันธมิตรได้ไงครับไปรถคันเดียวกันแต่ว่าไม่ได้อยู่ตี้เดียวกันอะไอบอลก็ใส่ชุด UF ไปเล่นตี้น้องๆคนที่เหลืออีก3คนเพราะซ่อมไฟมันเล่นได้4คนไอบอลไปเติมแล้วผู้หญิงที่มากับไอบอลก็เล่นกันปกติแล้วสุดท้ายก็มาตีกันเหมือนเดิมมันพันธมิตรตรงไหนแล้วครับผมตอนนี้ตอบได้ปะ ใช่ไหม
อืมผมว่าในเรื่องหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะต้องมีหลักฐานอะ
คือหลักฐาน
แล้วถ้าหลักฐาน
ไอบอลน่ะมันไม่ได้มีหลักฐานแล้วหรอกครับเอาจริงๆอ่ะผมว่ามันอยู่ที่เจตนามากกว่าคือน้องมันไม่ได้มีเจตนาที่จะพันธมิตรครับเอาจริงๆครับ
ครับ
ถ้าจะเจตนาพันธมิตรมันโอ้โหมันคงไม่ตีกันอ่ะผมว่านะ
ครับ
ใช่ไหม เพราะสุดท้ายแล้วไอบอล
เอาจริงอะคือถ้า
ใส่ UF ไงใส่ชุด UF ไปเล่นไงไปเล่นตีสามอีกสามคนเป็นไอบอลเติมเป็นสี่ก็ตีไล่ตีหมดเลยตรงนั้น
ครับ ครับ อืม ไม่งั้นเอาจริงๆถ้ารู้ว่าโทษมันร้ายแรงแล้วถ้าเขาทำแล้วเขาโดนใบแดงใครจะทำครับถูกไหมครับ
อืม ใช่ไหมแล้วอีกอย่างจุดยืน UF อ่ะเจตนาจุดยืนมันก็มีอยู่มันไม่มีใครโง่ๆทำแบบนั้นหรอกครับ ผมจะบอกให้นะอย่างผมอะผมรู้ว่าไอ้เหี้ยทำนี้ไปแม่งผลเสียต่อแก๊งคนอื่นแม่งมองเหี้ยๆผมไม่ทำหรอก ผมจะบอกให้
อืมแล้ว ได้กดร้องเรียนไปหลังบ้านเขาว่าไงบ้างครับ
โอ้โหคือน้องผมอะ ticket ไปบอกเหตุผลเจตนาแบบไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นนะครับเขาไม่ได้ฟังครับ คือเขาไม่ฟัง
อืม
เขาก็แบบว่าไม่เกี่ยวอะไปด้วยกันก็ถือว่าพันธมิตรอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวอะบอกไม่เกี่ยวไปด้วยกันก็ถือว่าพันธมิตรแล้วก็ปิด ticket แล้วก็แบนทิ้งเลย ผมก็เลยที่ผมยุบเนี่ยผมไม่ได้ร้องคือผมไม่ได้ร้องหรืออะไรผมเพราะว่าผมคิด
อ๋อ
ครับ
ว่ามันไม่แฟร์สำหรับผมถ้าเกิดว่าไอบอลโดนไปแล้วเนี่ยแล้วในอนาคตไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามอะอาจจะเป็นเรื่องอื่นอย่างเงี้ยผมก็ต้องมานั่งโดนแบบนี้อีกเหรอ ผมต้องยอมแบบนี้อีกเหรอ
อืม
ผมก็เลือกที่จะไปเล่นที่อื่นดีกว่าครับแค่นั้นเองผมก็ไม่เล่น
แย่อยู่นะ อ่า
อืมนี่มันเป็นกฎเมืองเหรอคะพี่ให้
ไอ ใช่ครับกฎเมืองถ้าเรื่องใบเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันกฎเมืองกฎประเทศแล้ว
เอาง่ายๆครับไอ้นายกเนี่ยมันบอกว่าเอาง่ายๆนะที่ผมถามนะที่มันถามที่มันบอกนะมันบอกว่า คือบอกว่า นั่งไปกับแก๊งไหนก็ตามแต่อะไม่ว่าจะแก๊งไหนนะไม่ว่าจะทากาเย่นไปด้วยกันอ่ะเป็นพันธมิตรหมดเลย งงป่ะอันนี้งงป่ะ
อืม เข้าใจค่ะเข้าใจในมุมผู้เล่นแล้วก็ในมุมกฎเดี๋ยวยังไง รอคุยกับเขาไหมคะหรือว่าคุณตั้งใจจะมา
โอ้ยมันไม่คุยครับ มันแบนไปแล้วเขาแบนไปแล้วครับทำไงได้อะ
เลย เขา หมายถึงว่าแบนไปเลยเหรอคะ
แบนใช่แบนน้องผมไปเลยแล้วผมไม่ได้อยากเล่นแล้วครับ ผมถามน้องๆ
เดี๋ยวความรู้สึกไปแล้ว
ใช่ถามน้องๆอะไรหมดแล้วผมตอนนี้พร้อมยาแล้วครับ
อ่า
ผมบอกให้นะคนมารอเล่นกับผมมาอีกเยอะที่ไหนผมก็เล่นได้หมดอะ ผมพูดเลยผมไม่ได้สนใจหรอก
ค่ะเข้าใจ
อันนี้ผมเชื่อครับผมเชื่อ
เข้าใจอยู่แล้วค่ะเพราะว่าคุณเป็นแก๊งใหญ่แบบน่าจะค้ำเมืองอะ เพราะว่าคุณแบบว่า ก็เลยแบบไม่อยากให้ยุบนะคะ
คือ พี่เดนนี่พี่ลองคิดดูแล้วโหพี่มันจะพันธมิตรได้ไงอะไปคือไปด้วยกันมันสุดท้ายมันตีกันมันพันธมิตรไม่ได้พี่แล้วจุดยืนมันก็มี
ครับ ครับผม
จุดยืนมันก็มีมันคงไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอก แล้วให้
อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ
ไปดีพี่แดน
และอีกอย่างหนึ่งเขาอ่ะเขามาบอกมาพูดเลยนะว่าไม่ว่าคุณจะไปกับแก๊งไหนอ่ะชุดคนละชุดอ่ะถือว่าพันธมิตรหมดเอ้า อันนี้คืออะไรอันนี้บีบเหรอ ผมงงเลย
ก็เนี่ยแหละครับมันเป็นข้อเสียของการที่แบบไม่มีนายกหน้าบ้านยืนในเมืองอะเวลาผู้เล่นมาถามแล้วมันลำบากตรงเนี้ยแล้วก็ เรื่องมันถามว่าร้ายแรงไหมผมว่ามองว่าเรื่องมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะถ้า จะให้ใบหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันคุยกันได้แล้วก็
ใช่พี่
ถ้าผลกระทบมันใหญ่ขนาดเนี้ยเขาควรแจ้งทีซีก่อนอะ ในเรื่องแจ้งใบว่าเออ จะมีคนโดนใบแดงหนึ่งคนอย่างเงี้ยสำหรับแก๊งใหญ่ก็ ลองคุยลองเจรจาก่อนได้ไหมผมอาจจะไปเจรจาให้กับฝั่งคนที่แจ้งว่าเออมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดลองฟังเหตุผลก่อนแล้วก็
อ่าใช่พี่
มันคุยกันได้ไหม
คืออย่างนี้พี่คือผมก็ถามว่าเอ้าแล้วคนแจ้งอ่ะคือใครได้ไหมเพออ่ะตามหลักที่เราเล่นกันมาเรารู้อยู่แล้วฮีโร่ก็รู้ว่าเราเล่นกันมาเวลาจะมีปัญหาอะไรใหญ่ๆเงี้ย
มัน ครับ
ใช่ค่ะ
เขาจะมาคุยกันนายกตรงกลางแล้วมาคุยสองฝ่ายเลยว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงอีกฝั่งหนึ่งมีหลัก
ใช่
ใช่
ฐานก็จริงแต่อีกฝ่าย
ถ้ามันถึงขั้นใบแดงนะครับ
ค่ะ
ใช่อีกฝ่ายหนึ่งไม่มีหลักฐานแต่ใช้คำพูดและแล้วก็ลำดับเหตุการณ์กันคุยกันโอเคเคลียร์กันจบ
เรื่องมันใหญ่มาก
อ่ะ
แต่อันเนี้ย เขาไม่ได้บอกว่าคนแจ้งอ่ะคือใครเขาไม่บอกเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
คือ คุย ticket แล้วก็แบบว่าแบนแบนเลยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
แบนเลยคือถามว่าเอ้ยคนแจ้งคือใครครับผมจะได้คุยกันไหมเขาบอกไม่บอกครับ
อ๋อ
ไม่บอกว่าคือใครแต่ผมอะ
คือไม่บอกเพราะว่าเพื่อจะ save คนแจ้งใช่ไหมคะ
ไม่แน่ใจครับ save ทำไมก่อน
อ่าเราเข้าใจ
ผมไม่รู้
อืมเพราะว่ามันเป็น คือรู้ว่าไม่รู้ว่าเขาตัดสินยังไงในกฎของเมืองอะค่ะแต่ว่าในกรณีที่แบบมันไม่ได้ร้ายแรงอะ อ๋อก็น่าจะคุยก่อนถ้าผลเสียมันใหญ่อย่าง
ใช่ผลเสียมันใหญ่มาก
อ่าใช่
ใช่
ครับคนที่โดนแบนคือรองแก๊งเขาเป็นคนเก็บของเป็นคนถือของเยอะเลยนะ
อืม ไงดีคะเดี๋ยวรู้ให้รู้แบบเปิด ticket เรียกมาคุยดีไหม
ลองดูครับลองดู
เขา ได้ค่ะได้ได้เดี๋ยวรู้ประสานงานให้
ใช่เพราะเรื่องมันใหญ่มากนะ รองแก๊งโดนแบนคนหนึ่งอะ
มัน คือมันไม่สมเหตุสมผลนะผมว่าคือคุณเขาอะมองเขาก็พูดว่าแบบว่าเขาเห็นหลักฐานหมดแล้วฝั่งนู้นอะเห็นหมดแล้วดูตั้งแต่แรกแต่จริงๆอะมันไม่ใช่อย่างนั้นไอ้บอลอะถือสนับต่อยตั้งแต่แรกเลยอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมาถามต้องถามแบบเนี่ยผมถึงบอกอย่าเพิ่งแบนเอามาคุยกันดีกว่าแบบนี้ดีกว่าแต่ไปแบนเลยมันยังไงอะแค่ผมมองว่ามันเฮ้ยมันบีบมันเกินไปอย่างเงี้ย
ครับ
มันบีบมันเกินไปครับผมก็ไม่ได้ทำอะไรให้นะ พวกผมอะเล่นถูกกฎตลอด
อ่ารู้เข้าใจเพราะรู้เคยเล่นแก๊งมามันดูเหมือนแบบว่าบีบวิธีการเล่นมากเกินไป
อืมใช่ครับ
อ่ายังไงมาคุยกันนะคะ เพราะว่าถ้าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องตีแล้วให้เหลือแก๊งแก๊งเดียว ยังไงถ้าสมมติว่านั่งรถอะไรไปด้วยกันอ่ะแล้วมันมองดูเหมือนพันธมิตรอะไรอ่ะคือตรงเนี้ยเราไปเขียนกฎให้ชัดเจนดีกว่าแล้วให้แบบว่า คนรู้กัน ทั่วถึงอะค่ะเพราะว่าบางคนกลัวแบบว่ากลัวแบบแก๊งอื่นเขาจะมองสมมติในมุมมองคนนอกใช่ไหม
อืมครับ
อาจจะคิดว่าแก๊งอื่นมองว่าเอ้ยมาด้วยกันนี่นะพันธมิตรกันเหรอแต่สุดท้ายแล้วเจตนาเราก็ต้องเหลือแค่แก๊งแก๊งเดียวใช่ไหมคะ
อ่าถูกต้องก็อย่างที่บอกอะครับว่าน้องผมไปอะใส่ชุด UF ไปแต่อีกสามคนผู้หญิงอะหรืออีกสองคนอะ
ทำไรวะเจษ
คนละชุดกันเลยมันจะพันธมิตรได้ไงเพราะว่าในเมื่อไอบอลลงไปมันไปเติมกับน้องผมอีกสามคนที่ใส่ชุด UF ก็ไปเติมเป็นสี่ส่วนผู้หญิงก็เล่นไปดิแล้วสุดท้ายก็กลับมาตีกันมันจะพันธมิตรได้ไงแต่ถ้าไอบอลใส่ชุดแต่ถ้าสมมตินะไอบอลใส่ชุด UF แล้วไปเล่นกับผู้หญิงสามคนที่ไม่ใช่ชุด UF อะแล้วเล่นด้วยกันอันนั้นอะแบนได้เลย
อะ เหมือนกับว่าสถานการณ์อะที่คุณบอลไปกับคุณผู้หญิงอะพอลงรถไปอะอาจจะแบบว่าไม่ได้ต่อยกันตั้งแต่แรกหรือว่าอะไรยังไงคะหรือว่าเพียงเพราะนั่งรถ
ผม
อืม
ไป
ก็อันนี้ผมมองแบบในมุมของผู้เล่นนะครับคือเขาอะไม่ใช่ผู้เล่นใหม่แล้วเขาก็เล่นกิจกรรมแบบเนี้ยมาเป็นพันครั้งแล้วอะเขาจะมาผิดกิจกรรมโง่ๆแบบเนี้ยมันเป็นไปได้ยากครับ
อันนี้เหรอ อืม
ซึ่งมันอาจจะมีการเข้าใจผิดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งมัน เรา ผมว่าถ้ามันจะโดนใบแดงเราควรมีการพูดคุยกันก่อนเพราะว่าความเสียหายมันเยอะ
มันเยอะจริงพี่
มันต้องเห็นใจแล้วต้อง อะผมพูดในมุมที่เหี้ยที่สุดเลยนะคือต่อให้เขาทำผิดจริงๆอะเราก็ยังสามารถคุยได้ เรายังเจรจากันได้เพื่อให้เขาไม่แจ้งใบเพื่อให้เขาไม่โดนแบนอะ
อ่ะใช่พี่แต่ว่ามันแบนไปแล้วไงพี่
ค่ะ
แบนไปแล้วทำไปแล้วลงมือไปแล้ว
ใช่ครับ
มันก็เลยผมก็เลย fail ครับตรงที่ว่าผมไม่ได้ห่วงของหรอกของเกมของโอ้โหของข้างในคือผมไม่ได้สนใจหรอกครับผมสนใจความรู้สึกผมกับน้องๆผมที่ผ่านมากับอนาคตถ้าไอ้บอลโดนแบนไปเนี่ยผมยอมปุ๊บแล้วคราวต่อไปผมต้องยอมเหรอ
อ่าเข้าใจค่ะ
ยอมตลอดเลยเหรอไหนจะเรื่องหลายๆเรื่องอีกเรื่องรถเรื่องอะไรอีกผมไม่อยากพูดนะ
โอเคค่ะ
ผมก็เลยแบบเออ ก็ไม่ต้องเล่นครับ ก็ต่างคนต่างอยู่แล้วผมก็ทำอย่างอื่นต่อ
อืมก็ อาทิรุลองติดต่อเขาดูก็ได้ครับว่า มัน ยังไงมันต้องคุยอะ เอาจริงๆนะผมกล้าพูดเลยนะว่าTC โดนยุบไม่เรื่องยังไม่ใหญ่เท่า UF ยุบนะครับ กล้าพูดเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมคุยกันมาแล้วครับน้องๆมาแล้วก็รันกันไปเลยครับ อยากทำอะไรก็ทำครับ ผมเหนื่อยแล้ว
อืม
ได้ยินผมปะพี่เจได้ยินผมปะ
ได้ยินครับได้ยินพูดเลย
คือเหมือนว่าการไปเล่นตู้ไฟถ้าสมมติผมใส่ชุดแก๊งอยู่แล้วถ้าสมมติว่าผมมีแฟนอยู่อีกแก๊งหนึ่งต่อให้นั่งไปด้วยกันแล้วลงไปเล่นตู้ไฟสุดท้ายผิดกฎโดนใบส้ม
ฮะ
มันมีเขียนไว้เลยเหรอครับ
เขาบอกว่าเข้าข่ายพันธมิตร
หึ
คำว่าเข้าข่ายมัน
ใช่เนี่ยแหละเรื่องที่เขาบอก คือตอนแรกอะมันมีอุ้มบักใช่ไหมแต่อุ้มบักอะผมว่าแจ้งนายกไปนานแล้วว่าเขาเปลี่ยนแต่มันไม่ได้เปลี่ยนแล้วเขาบอกว่านี่มันเรื่องเล็กน้อยปล่อยกันได้อะไรเงี้ยเขาไม่ได้อะไร
ครับ
แต่เขาที่เขาเอาใบเพราะว่า มันมีตรงที่ว่าไอบอลอะ เอาผู้หญิงคนหนึ่งอะอุ้มไปด้วยแล้วก็ไปเล่นตู้ไฟ ใช่แล้วก็บอกว่าไปด้วยกันก็คือโดนกฎพันธมิตร ผมเลยลงอธิบายไปแล้วว่ามันไม่สมเหตุสมผลเพราะว่า ถ้าคุณจะมาอย่างเงี้ยก่อนคุณเพิ่มกฎอันนี้เข้ามาที่แบบว่าโดนปรับ20 ล้านกับใบส้มอ่ะทำไมคุณไม่ดูกฎทั้งหมดของเมืองให้ดีก่อน เพราะว่ากฎทั้งหมดของเมืองมันมีอยู่แล้วอะพี่ถูกเวลาพี่แดนเช่นแค่กฎเดียวมันก็หนักแล้วพี่แต่คือเพิ่มกฎนี้เข้ามาเท่ากับว่าโดนคูณสองวะอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
โดนคูณสอง
ไม่งั้นครับยกตัวอย่างง่ายๆถ้า
ใช่ อย่างเช่นกฎ
เราไปบังเอิญเจอคนทางแล้วเรารับเขาขึ้นมาแล้วเราแวะเล่นตู้ไฟพอดีแล้วเขาลงไปเล่นด้วย
เบิกรถให้หน่อยพี่ขอไปกินข้าวหน่อยข้าวหมด
สรุปโดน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 สองคนเลยเหรอใบแดงอะ
ใช่ ถ้าผมมีแฟนอะแล้วผมเอาแฟนนั่งรถไปด้วยกับผมไปเล่นตู้ไฟโดนผิดกฎ ผิดกฎ ถ้าใส่ชุดแก๊งนะแต่เขาบอกว่าถ้าใส่ชุดนอกอะไม่โดน
ถ้า ทางที่ตีกันอะนะ หึ ทางที่ตีกันอะนะ
ถ้า ใช่ เขาบอกโดนหมดเลยโดนใบโดนปรับ
สุดท้ายสุดท้ายก็ต้องตีกันอยู่ดีพอตีปุ๊บก็ยังโดนเหรอ
แต่ผมไปอ่าน ใช่แต่ผมไปอ่านในกฎมาที่เขามันมีกฎตู้ไฟอ่ะ ผมอ่านมาว่าในกฎข้อ10ของตู้ไฟห้ามพันธมิตรถ้าพันธมิตรอ่ะจะโดนปรับแค่5 ล้านแต่มันไม่มีใบบอกอ่ะแต่อันนี้เหมือนเขาเพิ่มมาวันที่3เดือน11อ่ะไอใบส้มปรับ20
อ้าว
ล้านอ่ะแต่ผมยังงงว่ามันเข้าข่ายพันธมิตรยังไงในเมื่อสุดท้ายเล่นตู้ไฟเขาก็ตีกันอยู่ดี ผมเลยงงเรื่องนี้แหละผมถามเขาไปหลายรอบเขาบอกว่า โดนแบบว่าบอกมาแบบนี้เขาก็ต้องจัดการแบบนี้ ผมเลยเซ็งเลยไม่อยากเล่นเลย
คือเขาไม่ลงครับพี่แดงคือเขาบอกว่าคุยไปแล้วไม่มีคุยเพิ่มเติมอะไรแล้วคืออะไรอันนี้คือผมต้องทำไงต่อ
โอ้โห อือหือ
อธิบายผมอธิบายหมดแล้วอ่ะผมบอกว่าผมไม่โอเคนะกับกฎแบบเนี้ยแล้วทำไมเวลาคน MG ทำไมโดนแค่ใบเหลือง
ครับ
แต่ทำไมคนที่ทำผิดกฎเรื่องแบบนี้บอกว่าเข้าข่ายพันธมิตร
อย่าพูดว่าผิดกฎ
ทำไมโดนใบส้ม
ไม่ได้ทำด้วยซ้ำอันเนี้ย
ใช่แต่คือน้องผมมันไม่ได้ทำสุดท้ายมันตีสุดท้ายปลายเหตุอะมันตีกันใช่ไหมพี่แดนแล้วพอมันตีกันสุดท้ายมันก็คือตีกันอยู่ดีอะพี่เออถ้าสมมติว่า
โดนจี้
อืม
มันวิ่งคู่กันแล้วแบบไม่ตีกันไปตีด้วยกันแล้วคนละชุดเงี้ยเออวันนั้นผมให้ปรับให้แบนเลยไม่มีปัญหาเลย
ครับ น่าจะมีคนเดียวที่แบบ น่าจะแก้สถานการณ์ได้คือแจ็คกี้อะ
แล้วเวลามีปัญหาอะไรก็ต้องพึ่งไอ้แจ็คอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
สมมติว่าในอนาคตอะ
เออ
ถ้าณปัจจุบันนะครับเป็นแบบนี้จริงๆลองถามซีนายได้ครับ
ผมว่าไม่ได้ต้องเล่นดีกว่า ดีกว่าเอออาร์ตพี่ว่า ไม่ต้องเล่นหรอก
ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวรอก่อนว่า
ผมก็กำลังรอดูอยู่ว่าเขาจะปลดใบน้องผมเปล่า
ใช่มันเรื่องใหญ่นะครับจริงๆมันเรื่องใหญ่คือ
อืม
เขาจะผมจะบอกว่าไงผมไม่รู้ว่าเขา มองเห็น อะไรยังไงนะครับแต่ การที่เราจะดูแลผู้เล่นเนาะเป็นการให้บริการผู้เล่นหรืออะไรเงี้ยเรื่องเรื่องเนี่ย มันขึ้นกับเซิร์ฟโดยตรงอยู่แล้ว ซึ่ง ไม่ว่าจะกรณีอะไรก็แล้วแต่ถ้าผู้เล่นต้องการ
ทำอะไรกันครับเนี่ย
คุยกับผู้พัฒนาเซิร์ฟหรือคนดูแลเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาควรได้คุยอะ
ใช่ครับพี่ผมเลยงง
ต่อให้มันจะคุยรอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามเขาคือผู้บริโภคยังไงก็ต้องคุยกับเขา ยกเว้นอาจลองถามดูนะครับนึกถึงแบบ TC อ่ะมีคนมาถามคนหนึ่งอ่ะคนนี้แก๊งผม cooldown วันไหนแล้วถ้ามีคนมาถามซ้ำผมต้องตอบเข้าไปเหรอครับว่า มีคนมาถามไปแล้วครับผมไม่ตอบซ้ำนะ
ใช่ ใช่เนี่ย
อย่างเงี้ยเหรอผมตอบผู้เล่นแบบนี้ได้เหรอ
ผมแค่งงผมแค่งงตรงนี้ครับพี่แดนตรงที่ว่า ผมใส่ชุดแก๊งแล้วแฟนผมอยู่อีกแก๊งหนึ่งอะไรเงี้ยอ่ะอย่างเช่นอ่ะอยู่ชุดแก๊งแบบพี่อ่ะแล้วผมใส่ชุดเนี้ยไปเล่นตู้ไฟไปนั่งนั่งไปด้วยกันแล้วลงไปเล่นอ่ะพอมีคนไปแจ้งอ่ะโดนปรับใบส้ม20
ครับ ครับ
ล้าน เนี่ย
ผมถึงบอกว่าการที่จะตี แบบตัดสินเขาว่าเขาเป็นพันธมิตรกันเนี่ย มันยากนะผมพูดเลยว่ามันยากมากยกเว้นคุณจะแบบบินอยู่บนหัวแล้วได้ยินเขาพูดกันอะ ว่าแบบคอไฟท์กันเลยช่วยช่วยกันฆ่าอีกฝั่งหนึ่งเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยพันธมิตรชัดเจนแต่ถ้า
ใช่ครับใช่ ใช่
แค่เอาไปด้วยเนี่ยเราไปถึงสถานที่พร้อมกันผมถึงยกตัวอย่างว่าถ้าบังเอิญเราไป เอาใครมาก็ไม่รู้อะติดรถอะเขารถหายอะแล้วเราไปแวะเล่นตู้ไฟตู้ไฟมันใครเล่นก็ได้ถูกไหมครับ
พี่มิน
อืม
ใช่ไม่ใช่ผมแค่ติดอย่างเดียวเลยพี่
อ่าแล้ว ถ้าเขาลงไปเล่นพร้อมเราแต่เขาไม่ได้อยู่ตี้เดียวกับเราอะ
อ่ะซวยเลยนะทีเนี้ย
ซวยดิโดนใบส้มสองคนเหรอ
เนี่ย เนี่ยอันเนี้ยคือเหตุการณ์เลยเออ
โดนปรับยี่สิบล้านเลยพี่
ใช่ไหมครับถ้าเขา
ไม่ได้ชุบ
อิงจากกรณีเนี่ยมันแปลกนะ
ใช่ ใช่ผมแค่งงตรงนี้ว่าแค่นั่งไปด้วยกันแล้วมันต้องขนาดนี้เลยเหรอโดนพันธมิตรเลยเหรอ
ไม่มีชุบไม่มีเล่นด้วยกัน แยกเล่น แยกเล่นไม่มีชุบ
ผมแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเอากฎนี้เข้ามาเพราะว่ามัน ไม่ต่างเลยจากการที่แบบว่า เหมือนใครทำแบบนี้ก็คือโดนหมดเลยเหรอ
พี่ขาวอยู่ปะ
ผมหนูบอกว่าถ้ากรณีเนี่ยแค่ขึ้นรถไปด้วยกันเนี่ย
ไปตู้ไฟก่อนดิ เร็ว
แล้วผิดเนี่ยโอ้โหคนโดนใบส้มแม่ง ผมว่าเป็นสิบอะ ผมกล้าพูดเลยว่าเป็นสิบมีไม่ใช่แค่ทำแบบเนี้ยครั้งแรกนะมีหลายคนทำแบบนี้นะ ไปด้วยกันแล้วไปเล่นคนละตี้อะ
พี่ขาว
คนละแก๊งเลยอะ มีเยอะเลยครับ
ตัดด้วยนะตัดด้วยนะตัดด้วยนะ
ลองไปเช็คดูก็ได้ไม่แน่ไปรอบเนี่ยไปดูตู้ไฟรอบนี้ก็เจอ
โอ้ผมไม่อยากพูดหรอกด้านมืดอะแต่ละคนที่ทำอะ ก็ผมถึงบอกไง
ผมถึงบอกว่าจะเอาแบบนี้จริงๆหรอมัน
ก็ใช่ไงก็ผมถึงถามจ้าแบบนี้จริงๆอะแล้วถ้าเกิดผมส่งไปบ้างอะเหมือนเหตุการณ์เหมือนบอลเลยอะคุณแบนด้วยนะแต่ถ้าคุณไม่แบนอะคุณรู้มือแค่นั้นเอง เอาไหมล่ะ
เออแบบ
เขาถึงบอกไงถ้าทำแบนด้วยนะไม่แบนคุณรู้มือนะ
กฎมัน โดนไปง่ายเกินไปประมาณนี้ใช่ไหมคะ
โอ้โห
ใช่ครับ
โหโ
คือจะบอ
อันเนี้
ห
กว่าโดนใบง่ายหรือยากเนี่ยมัน
ย อันนี้คือมันง่ายเกินนะพี่อันนี้คือมันง่ายเกินอะ
อืม
ผมมองว่าโดนใบง่ายหรือยากเนี่ยมันอยู่ที่กฎครับถ้าเขาไม่ได้ทำผิดหรืออะไรเงี้ย
และอีกอย่างคือเรามีเหตุผลนะพี่พอเรามีเหตุผลนะเราอธิบายหมดแล้วเขาบอกว่าอิงตามนี้ครับ
มันก็ไม่ นั่นแหละคำตอบของเราไอ้คำว่าอิงตามนี้เนี่ยมัน อ่า เหมือนถ้าเราเป็นตำรวจอ่ะแล้วเราไปจับคนไม่ผิดยัดคุกอ่ะให้เขาติดคดีเยอะๆอะ กับปล่อยเขาไปดีกว่าถ้าเราไม่แน่ใจอ่ะมันอันไหนมันควรทำมากกว่ากันอ่ะ
นี่จริงพี่อันนี้เออ
ถ้าเขาไม่ผิดจริงๆแล้วไปให้ใบเขาอะคุณรับผิดชอบไหวเปล่า
นั่นน่ะเดี๋ยวพี่ อืมแล้วรถอะ R35ที่ยึดไปอะถ้าไม่ใช่ของมินจริงอะคุณรับผิดชอบไหวหรือเปล่า R35 มินอะที่ผมขับอะ
จะทำอะไรแต่ละอย่างมันต้องรับผิดชอบ
ถ้าเป็นรถคันนั้นที่ไม่ได้เสกอะคุณรับผิดชอบไหวหรือเปล่าคุณตอบผมสิ
ขอโทษไม่พอนะ
เออ คุณรับผิดชอบไหวไหม
ผมเลยแบบว่าเออเอาเหอะ
อ้าวเรื่อง
ถ้าจะมาแบนเพราะปัญหาแค่เนี้ยมันเรื่องแค่เนี้ยทั้งแล้วอีกอย่างเขาก็ไม่ได้รู้ลึกซึ้งขนาดนั้นว่า ไอบอลมีแบบว่าคุยอะไรกับคนนั้นบ้างแต่สุดท้ายภาพที่เห็นก็คือเขาตีกันนะพี่
ครับ อืม
มันก็ไม่สมควรให้ใบหรือว่ามาเข้าข่ายพันธมิตรอะไรเงี้ยพันธมิตรจริงๆอ่ะมันควรเอาไว้ใช้ในกับ
อืม
story พี่ไม่ควรเอามาใช้
ใช่
ใช่ครับ
แบบนี้
ใช่ ถูก
อ่ะพี่แดนพี่อยู่ที่นู่นพี่ก็รู้ใช่ไหมล่ะพี่
รู้ครับรู้
ถ้าเข้าข่ายพันธมิตรหรือว่ามันก็คือท่อน้ำเลี้ยงถูกไหม
ผมถึงบอกว่า เรื่องพันธมิตรอะเป็นหนึ่งเรื่องที่มันเช็คยากที่สุดแล้ว มันจะมามั่นใจ ในแค่เนี้ยมันเป็นไปไม่ได้
พี่ยูรู้มือนะ ว่าถ้าเกิดว่า UF
ใช่
ผมกล้าพูดเลยเป็นไปไม่ได้
ยุบไปอะ พี่ต้องทำยังไง
มันเข้าข่ายพันธมิตรก็คือท่อน้ำเลี้ยงถูกไหมพี่ที่พี่เล่นที่นู่นถูกปะ
พี่รู้มือนะพี่ชาย
ใช่ครับถ้าคำว่าเข้าข่ายอะแค่คำว่าเข้าข่าย
ก็คือท่อน้ำเลี้ยง
ยุบอยู่แล้วครับพี่ไม่เล่นแล้วครับพี่
มันแบนไม่ได้ มันต้องพันธมิตรเลยมันถึงจะโดนได้
ไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลย
หรือไม่ก็แบบต้องชัดเจนต้องมีหลักฐานแบบชัดเจนแบบชัดเจนเลย
เนี่ยอ่ะอย่าง อ่ะอย่างเช่นเนี่ยพี่ อย่างของพี่แดนมีชุดแก๊งถูกป่ะพี่อะชุดแก๊งก็คือTC ถูกไหม
ใช่ครับ
ถ้าผมนั่งไปพี่ผมโดนถ้าสมมติผมไปกับพี่เจแบบเนี้ยคือไม่โดนเขาบอก เนี่ยอ่ะคิดเอาดิเนี่ยถ้าผมบอกว่าเนี่ยถ้าผมนั่งไปกับไอ้เจ็ดกับน้องเนี่ย สองคนวันนี้ผมถามเขาเลยนะถ้าผมนั่งไปกับไอ้เจ็ดกับน้องเนี่ยน้องผมใส่ชุดแบบพี่เจเลยวันเนี้ยบอกว่าแบบนี้โดนไหมเขาบอกไม่โดนครับ
ครับ ครับ
ต้องถามว่าถ้าผมไปกับทาเย็นนะโดนไหมโดนครับหรือว่าถ้าผมไปกับแฟนนะโดนครับ
โอ้โห
แต่ไปกับชุดนี้ไม่โดน เนี่ยชุดแบบพี่เจเนี่ยสีดำเนี่ยไม่มีโลโก้ไม่มีแก๊งอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วมันโดนได้ไงในเมื่อสุดท้ายมันก็คือชุดเหมือนกันอ่ะ
อือหือ
เขาบอกว่าอันนั้นไม่เรียกว่ากลุ่มครับเอ้าผมก็เลยงงว่าเอ้าไม่เรียกว่ากลุ่มได้ไงพี่ชุดพวกนี้เวลาเขาใส่ชุดนี้กันแล้วรวมเป็นสี่คนมันก็คือกลุ่มหรือเปล่า
อืม ใช่ครับถ้าเขามาตี้เดียวกันแล้วเขาใส่ชุดเหมือนกันแค่นั้นก็กลุ่มแล้ว
ใช่ อ่ะแล้วถ้าอย่างนี้เล่นตู้ไฟแล้วเจอคนเนี่ยคนใส่ชุดแบบพี่เจนน่ะเต็มเลยอ่ะไม่งั้นไม่แบนให้หมดเลยเหรอ ถูกป่ะพี่
ใช่ครับ หัวหนักอะ
เขาก็พูดอีกอะว่าไม่มีหลักฐานเขาก็พูดอีกอะ ทุกอย่างมันต้องใช้หลักฐานเขาบอกเงี้ยอยู่ยากพี่บอกเลยว่าอยู่ยากมันก็เหมือนนักการเมืองมาจะเล่นกันอะมันก็ใช้หลักฐานเล่นกันอะนี่แหละ นี่แหละ
ไปละปวดหัว
น้อง มันไม่เขาไม่คุยครับพี่แดน
ผมบอกว่าถ้าเขามีหลักฐานจริงๆอะแบนไหวเหรอครับ
อืม
คือ มันกระทบเยอะกับแค่เรื่องแค่เนี้ยถ้าเขามีหลักฐานมาจริงๆถามหน่อยจะแจกไปทุกคนจริงๆหรอมันไม่ไหวนะ
ไม่ไอบอลมันไม่มีหลักฐาน นั่นนะเดี๋ยวครับพี่ แล้วอย่างนี้ผมต้องทำยังไงต่อครับพี่ ถ้าอย่างเงี้ยเขาไม่คุยไม่ลงมาคุยผมเหมือนคุยไปแล้วมันเหมือนคุยไม่จบอะผมว่านะมันก็ต้องคุยกันอะเริ่มคุยกันใหม่อะเพราะว่ากฎมันก็กำกวงด้วยอะไรด้วยเหตุแล้วก็เจตนามันก็กำเจตนามันไม่ได้ตั้งใจอะ
ครับผม
ก็อย่างที่พี่บอกอะว่าถ้าตำรวจจะจับโจรอะจับคนผิดอะคุณรับผิดชอบไหวเหรอถ้าเขาไม่ได้ทำจริงๆอะแต่อันนี้คุณจับไปเลยเข้าคุกไปเลยอะ
ใช่ ถ้าคุณจับแพ้อะ ใช่ครับ
ใช่ อย่างนี้ผมต้องทำไงอะ
แล้วสุดท้ายเขาฟ้องศาลมาแล้วแบบมันไม่ผิดอะรับผิดชอบไหวหรอ
อืม
มูลค่าของเขาเท่าไหร่น่ะในตัวอะ ปวดหัวเลยเจออย่างเงี้ย
ปวดหัวพี่โหผมตื่นมาผมอะไรก็ไม่รู้เลยผมปวดหัวจัดเลย มันหาอะไรไม่รู้เต็มเลยครับแล้วก่อนอันนี้มันเป็นเรื่องปนๆมาด้วยเรื่องของผมด้วยอะไรด้วย มันก็เลยเออผมก็เลยคือทำไมผมถึงตัดสินใจยุบเพราะว่ามันเป็นมีเรื่องของผมก่อนอันนี้อีกมันเป็นเรื่องรถนี่แหละแต่ผมไม่ขอพูดแล้วกันมันเป็นเรื่องรถที่ยึดไปโดยที่แบบว่ายึดโดยที่
ครับ ครับ
ไม่มีเหตุผลอะผมก็เลยเออแต่ผมทำเป็นแบบว่า
อื ม
เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เจ็ตไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเจ้าของรถมาค่อยเทรดตอนมีหลักฐานอะไรเงี้ย
ครับ
ไม่เป็นไรปล่อยไปปล่อยได้แต่มาบวกเรื่องบอลอีกปุ๊บ ผมก็เลยตัดสินใจว่าเออมันไม่เหมาะกับพวกผมแล้วแหละเพราะว่า มันบีบมันเกินไปนู่นนี่นั่นด้วย ผมก็เลยที่จะตัดสินใจกันแบบว่าไม่เล่นดีกว่า
ครับ ก็ อ่า ขอเวลาสักครู่ครับ
หลักฐานเขาไม่ให้ดู หลักฐานเขาไม่ให้ดูครับ เขาบอกมีหลักฐานแต่หลักฐานเขาไม่ให้ดูเขา save คนแจ้งมั้ง ไม่รู้ save อะไร เหมือนกัน ไม่ไม่ใช่ครับไม่เล่นแล้ว ไม่รู้ไปเล่นไปทำไมอะเกลียดเล่นแล้ว ผมไปลั่นไอ้นี่ดีกว่าลั่น TikTok เดี๋ยวาขวย พาน้องๆไปลั่นเดี๋ยวา ขวย โคตรลั่นอะผมบอกเลยผมมาดีลมาแล้วโคตรลั่นอะ เรานึกภาพเลยขวยลั่นจัดอะ ทิเชล